มหาสมุทรใต้ดินของไททัน <gasps> ดูที่นี่สิ
มันงดงามใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ ชุดของคุณคงจะอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงข้างล่างนี้ อีกอย่าง อย่าลืมนะว่าคุณถูกดวงจันทร์ขนาดยักษ์บังคับให้ทำ เพราะงั้นบางทีใช่แล้วคุณต้องทำมันต่อไป
โอเค ฉันก็แค่ ต่อต่อก็ได้
หนุ่มนักบิน นายอยู่ไหม ถ้าเกิดว่านายยังอยู่นายช่วยพูดอะไรหน่อย
ไททันฉันฉันอยู่นี่
เขาไม่ได้ยินคุณจากใต้พื้นหินและน้ำแข็งหกสิบไมล์ อย่างโง่ไปเลย
โอ้ขอโทษแล้วกันที่ฉันไม่เข้าใจเรื่องไอ้ดาวเคราะห์พูดได้นี่เท่าไหร่
ก็ถูก
อีกอย่างข้างล่างนี่มืดมากเลยแล้วเราจะหาสิ่งมีชีวิตเจอได้ไงถ้าเกิดมันมีให้หาจริง
เดี๋ยวฉันสแกนให้ รอเดี๋ยว
อ่าแล้วเรารออะไรอยู่
ฉันพบการเคลื่อนไหวไปทางนี้
ดาวอังคาร เฮ้ย เออโลกไปไหนอะ
คงอยู่ในวงโคจรตัวเอง
นายยังไม่หายงอนกันเหรอ
ไม่ ทำไม
ก็เออไททันเขาคลั่งไปแล้ว แถมเขาบังคับหนุ่มนักบินให้ตามหาสิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวเขาด้วย
นายต้องล้อฉันเล่นแน่ๆ ไททันไม่ทำงั้นหรอก
ฉันพูดจริงๆนะ ไม่เอาน่านายพูดอะไรกับเขาหน่อย
ฉันไม่เชื่อ เสียใจด้วยดวงจันทร์ของโลก
เออ
หูฉันอื้อไปหมด
นั่นเป็นผลจากแรงดัน
ใช่ฉันเคยลงสระน้ำมาก่อน
คุณกังวลใช่หรือไม่
ไม่ฉันแค่กำลังดำลงไปในมหาสมุทรของดาวเคราะห์ลึกลับที่ฉันอาจจะเจอปีศาจในทุกรูปแบบ
ฉันต้องเจอมันอย่างแน่นอน
แน่นอนเหรอ
อะไรน่ากลัวกว่ากัน ได้พบสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือได้พบว่าคุณอยู่ตัวคนเดียว
คอมพิวเตอร์ไอ้บ้าที่ไหนเขียนแกเนี่ย
ชื่อ อย่าขยับ
ทททำไม
มันกำลังมาทางเรา
โลก
โอ้เฮ้ยดูสิดวงจันทร์ฉันนี่
ฝั่งนั้นนายต้องเคลียร์เรื่องนี้ ตอนนี้ไททันเขาฉุนมากๆแล้วเขาก็
ฟังนะฉันไม่ต้องการนายแล้วดาวศุกร์ก็พยุงตัวให้ฉันคงตัวได้เหมือนกัน
ใช่แถมเราเป็นเพื่อนรักกันแล้ว
โอเคอย่าทำให้มันดูเหมือนเกินเพื่อนนะ
อ๋อใช่
โลก ฉันรู้ว่านายเป็นห่วงชาวโลกของนายมากและตอนนี้หนุ่มนักบินกำลังอยู่ในอันตราย
เธอ ฉัน
ได้ยินเขาแล้วนี่ดวงจันทร์ไปซะ
คอมพิวเตอร์ฉันกำลังจะสลบนี่เธอช่วย
มันอยู่นี่
ไหน โอ้ก็แค่น้ำแข็ง
เสียงคุณดูผิดหวัง
ก็แบบฉันดีใจที่ไม่เจอปีศาจแต่เอ้ยบางทีเราอาจจะเดียวดายจริงๆ
ฉันบอกแล้ว
<laughs> ใช่เดี๋ยวนั่นอะไร สิ่งมีชีวิตที่มีซิลิคอนเป็นพื้นฐาน
มีแค่อะไรแบบนี้จะอยู่รอดในภาวะนี้ได้เหมือนสิ่งมีชีวิตย่อมหาทางรอดได้เสมอ
ว่าไงเจ้าตัวจ้อย <laughs> เฮ้ยว่าไง
คุณร้องไห้เหรอ
<laughs> คงงั้น
ไททัน
โอ้พวก
นี่นายยังไม่ยอมปล่อยหนุ่มนักบินอีกเหรอ
ก็ฉันบอกนายไปแล้วว่าเขากำลังช่วยฉันอยู่
และฉันบอกนายแล้วว่าจะกลับมาพร้อมกับอีกดวงถ้านายยังไม่ปล่อยเขา
เออแต่แถวนี้ไม่มีใครเลยนะ
ได้ยินไหมดีมัสเขาบอกได้ไม่มีตัวตนละ
ฉันได้ยินเลยโฟบัสชัดเต็มสองหูเลย
นายคือกำลังเสริมเหรอ
อ้าวคิดว่าเราทำอะไรนายไม่ได้เหรอ
โอ้พวกนายทำได้แน่ไม่จำเป็นต้องเป็นดาวเคราะห์หรอกถึงจะส่งพลังเล่นอันตราย
ฉันจะบอกให้เอาบุญเดี๋ยวไงนะ
นี่ก็คือปัญหาของเราไงพวกที่ผ่านมาเราเชื่อว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เพราะว่าพวกเราเป็นดวงจันทร์พวกนายไม่คิดว่าพวกเราถูกกดขี่กันมาตั้งนานแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าไปฟังเขา
ข้าวกวาดลอกเรียกว่าก้อนกรวดนะ
ใช่ใจร้ายมากว่าไหมล่ะ
แน่นอนแง่ละแต่ว่านั่นมันไม่จริงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
พวกนายต้องช่วยฉันสิ
เงียบดวงใจของโลกเลิกสังนั่นสังนี่ได้แล้ว
ใช่ชิวหน่อยดวงจันทร์ของโลก
เลิกเรียกฉันว่าดวงจันทร์ของโลก เอื้อช่วยมาเคลียร์ทีด้านมืดของดวงจันทร์
นึกว่าจะไม่ขอแล้ว ฟังนะไททันฉันอาจจะตัวเล็กกว่านายแต่ฉันยังสามารถพุ่งชนนายได้และนายเละเทะแน่เพราะงั้นเข้าใจที่ฉันพูดนะ
อ่าโอเคฉันจะจะปล่อยชาวโลกไป
<laughs> งานเสร็จเรียบร้อย
ว้าวน่าจะทำบ่อยกว่านี้
อ่า เจ้าคนนั้นน่าจะอยู่ข้างในพื้นผิวฉันน่ะ
งั้นถุยเขาออกมาสิ
ทำได้ด้วยเหรอ
ฉันไม่รู้
งั้นลองดูก็ไม่เสียหาย
เฮ้ยเอ่อเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น
ฉันคิดว่าไททันจะถุยเราออก
ทำได้ด้วยเหรอว้าวว้าว
หนุ่มนักบินเป็นอะไรไหม
ฉันว่าเขาตายไปแล้วล่ะ
ฉันไม่ตายฉันยังรอด
ดีใจจังนายไม่ควรมาสำรวจที่นี่ด้วยตัวคนเดียวโอเค มาเร็วไปกัน
เดี๋ยว นายไปเจออะไรมา
ไม่เอานะสำคัญด้วยเหรอ
สำคัญสิ
ฉันเจอมหาสมุทรที่มืดและกว้างใหญ่ แต่ ฉันคิดว่าฉันเจอสิ่งมีชีวิต บางประเภท
ฉันมี สิ่งมีชีวิต
ดวงจันทร์มีสิ่งมีชีวิต
ดวงจันทร์มีสิ่งมีชีวิต
มันก็ไม่มีกฎห้ามนี่ งั้น
งั้นอะไร
ไม่รู้สิ แต่บางทีอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย นั่นนายจะไปไหนอ่ะ
จะไปไหมดีมอส
ได้อยู่แล้วโฟบัส
เฮ้ย นายด้วยเหรอ เอาแล้ว เราทุกคนจะไปไหนอ่ะ เออได้
เอออย่างน้อยก็ไม่ตาย
อย่างน้อย
ฉันว่าฉันคงต้องทำภารกิจนี้ต่อไป เออหวังว่าจะไม่มีเรื่องแย่ๆตามมานะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร